สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราววิทยาศาสตร์อวกาศกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยจะพาไปสำรวจเรื่องราวของดาวเคราะห์ดวงหนึ่งที่เคยจุดประกายความหวัง แล้วก็ความสงสัยไปทั่วโลกเลย ชื่อของมันคือ Gliese 581d ครับ เป็นดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะนะ อยู่ห่างจากเราไปก็ไม่ไกลไม่ไกลประมาณ 20.4 ปีแสง ครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยถูกยกให้เป็นเรียกว่าซูเปอร์เอิร์ธดวงแรกๆเลยนะครับ ที่แบบว่าอาจจะมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสิ่งมีชีวิตได้ แต่ว่าเรื่องราวมันซับซ้อนกว่านั้นเยอะเลยครับ เพราะว่าสถานะการมีอยู่จริงของมันเนี่ยกลับกลายเป็นปริศนาที่แบบถกเถียงกันอย่างเผ็ดร้อนเลยในหมู่นักดาราศาสตร์มาหลายปีแล้ว การสำรวจของเราวันนี้ก็จะพาไปติดตามเส้นทางอันน่าทึ่งของ Gliese 581d นี่แหละครับ ตั้งแต่วินาทีแห่งการค้นพบที่สร้างความฮือฮามากๆ ไปจนถึงการเผชิญหน้ากับข้อกังขาทางวิทยาศาสตร์ ที่ท้าทายการมีอยู่ของมัน แล้วก็ลองจินตนาการดูว่าถ้าหากมันมีตัวตนอยู่จริง ๆ เนี่ย โลกใบนั้นมันจะเป็นยังไง และทำไมแม้จะเต็มไปด้วยความไม่แน่นอน ดาวดวงนี้ก็ยังคงแบบตรึงความสนใจของเราไว้ได้จนถึงทุกวันนี้ เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในปี 2007 ครับ ตอนนั้นมีทีมนักดาราศาสตร์จากหอดูดาวจีนีวาที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับ เขาใช้เครื่องมือที่ต้องบอกว่าสุดยอดมาก ๆ ในยุคนั้นเลย คือ HARPS อยู่ที่หอดูดาวในชิลี เขาตรวจพบสัญญาณบางอย่างจากดาวฤกษ์แม่ของมัน คือดาว Gliese 581 ซึ่งเป็นดาวแคระแดง สัญญาณที่ว่าเนี่ยมันคือการแกว่งไหวเล็ก ๆ ของตัวดาวฤกษ์เอง ที่มันบ่งชี้ว่ามีแรงโน้มถ่วงจากดาวเคราะห์บริวารเนี่ยคอยดึงรั้งอยู่ วิธีนี้เราเรียกว่า radial velocity นะครับ ตอนแรกเนี่ยข้อมูลมันก็ยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่ แต่พอถึงปี 2009 ทีมเดิมเนี่ยแหละครับ เขาวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ประกาศผลที่น่าตื่นเต้นมาก ๆ เขาบอกว่า Gliese 581d เนี่ยน่าจะมีมวลขั้นต่ำประมาณ 5.6 เท่าของโลกเรา แล้วก็โคจรรอบดาวฤกษ์ใช้เวลาประมาณ 67 วัน และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือวงโคจรของมันเนี่ยดันไปอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าเขตอาศัยได้ หรือ habitable zone โอ้โห ตรงนี้แหละครับที่มันพีค คือมันเป็นโซนระยะห่างที่แบบว่า พอเหมาะพอเจาะที่อุณหภูมิอาจจะพอดีให้น้ำสามารถคงสถานะเป็นของเหลว บนพื้นผิวได้ ข่าวนี้ออกมานี่คือฮือฮากันทั้งวงการเลยครับ เพราะมันคือหนึ่งในแคนดิเดตดาวเคราะห์คล้ายโลก ที่มีศักยภาพมาก ๆ ในการดำรงชีวิตดวงแรก ๆ เลยที่เราค้นพบ แต่แล้วเรื่องราวมันก็พลิกผันครับ ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้นในหมู่นักวิทยาศาสตร์คำถามสำคัญเลยก็คือ สัญญาณที่ตรวจได้เนี่ย มันใช่ดาวเคราะห์ Gliese 581d จริง ๆ เหรอ หรือว่ามันเป็นแค่เสียงรบกวนจากตัวดาวฤกษ์แม่มันเองกันแน่ คือต้องเข้าใจก่อนว่า ดาวแคระแดงอย่าง Gliese 581 เนี่ย มันขึ้นชื่อเรื่องกิจกรรมบนพื้นผิวดาวที่ค่อนข้างจะ ปั่นป่วนพอสมควร ซึ่งกิจกรรมพวกนี้แหละครับ มันสามารถสร้างสัญญาณที่มันคล้ายๆ หรือเลียนแบบการมีอยู่ของดาวเคราะห์ได้เลย มันก็เลยทำให้การตีความข้อมูลเนี่ยมันยากขึ้นไปอีก ทีนี้ก็มีงานวิจัยหลายชิ้นเลยครับที่ตามมา โดยเฉพาะในปี 2014 2016 แล้วก็ล่าสุดปี 2022 เนี่ยเขาวิเคราะห์ข้อมูลกันอย่างละเอียดเลย แล้วก็มีข้อสรุปไปในทำนองเดียวกันว่า สัญญาณที่เคยคิดว่าเป็นของ Gliese 581d แล้วก็รวมถึงดาวเคราะห์ G อีกดวงที่เคยประกาศเจอด้วยนะ มันน่าจะเป็นแค่ภาพลวงตามากกว่า คือเป็นสิ่งที่เกิดจากกิจกรรมของดาวฤกษ์ไม่ใช่ดาวเคราะห์จริง ๆ ตอนนั้นนี่ Gliese 581d แทบจะถูกถอดออกจากบัญชีรายชื่อดาวเคราะห์ไปแล้วนะครับ แต่ เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นครับ เพราะว่าก็มีงานวิจัยอื่นออกมาโต้แย้งเหมือนกัน หรือบางงานก็ชี้ให้เห็นถึงข้อจำกัดของวิธีการวิเคราะห์ที่ใช้หักล้างการมีอยู่ของมัน อย่างในปี 2012 หรือ 2015 จนกระทั่งล่าสุดเลยครับ ปี 2024 เนี่ย ก็มีงานวิจัยชิ้นใหม่ออกมา ที่เขาไปวัดค่าการหมุนของดาวฤกษ์ แล้วก็พบว่าค่าที่ได้เนี่ยมันอาจจะต่างจากที่เคยใช้ในการหักล้างไปนะ มันก็เลยทำให้ความเป็นไปได้ที่ Gliese 581d จะมีอยู่จริงเนี่ย กลับมาเป็นที่พูดถึงกันอีกครั้ง แต่ก็แน่นอนครับว่ายังต้องการการวิเคราะห์ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อยืนยันกันต่อไป สรุปง่ายๆก็คือ จนถึงปัจจุบันเนี่ยสถานะของ Gliese 581d ก็ยังคงเป็นปริศนาอยู่ครับ ยังรอคำตอบสุดท้ายกันอยู่ ทีนี้เราลองมาจินตนาการเล่น ๆ กันดีกว่าว่าถ้าหาก Gliese 518d เนี่ยมันมีตัวตนอยู่จริง ๆ โลกใบนั้นมันจะมีลักษณะเป็นยังไง จากข้อมูลที่เรามีนะครับ มันก็น่าจะเป็นดาวเคราะห์หินขนาดใหญ่ หรือที่เราเรียกว่า Super Earth มวลอย่างน้อยๆก็ 5.6 เท่าของโลกเรา โคจรห่างจากดาวฤกษ์แม่ประมาณ 0.22 หน่วยดาราศาสตร์ ก็คือใกล้กว่าระยะห่างของดาวพุธกับดวงอาทิตย์เราอีกนะ คาบโคจรก็ประมาณ 67 วัน มันมีการคาดการณ์ที่น่าสนใจมากๆอันหนึ่งครับ เขาว่ามันอาจจะเกิดภาวะที่เรียกว่า spin orbit resonance แบบ 2.1 หมายความว่าไง ก็คือมันอาจจะหมุนรอบตัวเอง 2 รอบ ในขณะที่โคจรรอบดาวฤกษ์แม่ครบ 1 รอบพอดี ซึ่งจะเป็นแบบนั้นจริงเนี่ยมันก็อาจจะส่งผลให้ด้านหนึ่งของดาวเคราะห์หันเข้าหาดาวฤกษ์ตลอดเวลาคล้ายๆกับดวงจันทร์ที่หันด้านเดียวเข้าหาโลกเราตลอด หรือไม่งั้นก็อาจจะทำให้กลางวันกลางคืนบนดาวดวงนั้น มันยาวนานมากๆ ส่วนเรื่องเขตอาศัยได้เนี่ย แม้ว่ามันจะอยู่ในโซนนี้ก็จริงนะ แต่ว่ามันอยู่บริเวณขอบนอกๆเลยครับ คือได้รับพลังงานแสงอาทิตย์แค่ประมาณ 30%เองครับ เมื่อเทียบกับโลกเรา ขนาดดาวอังคารที่ว่าหนาวๆยังได้ทั้ง 40%น่ะ นั่นก็แปลว่าโดยธรรมชาติแล้วพื้นผิวของมันก็น่าจะหนาวมันเย็นมากๆเลย หนาวจัดเลยแหละ แต่ก็ยังพอมีความหวังอยู่ครับ ถ้าหากว่ามันมีชั้นบรรยากาศที่หนาแน่นมากๆ โดยเฉพาะถ้ามีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงๆนะ มันก็อาจจะเกิดปรากฏการณ์เรือนกระจกที่รุนแรงมากๆ พอที่จะกักเก็บความร้อนเอาไว้ได้ และก็ทำให้อุณหภูมิพื้นผิวสูงพอที่จะมีน้ำในสถานะของเหลวได้เหมือนกัน นักวิทยาศาสตร์บางคนถึงกับมองว่ามันอาจจะเป็นดาวเคราะห์มหาสมุทรหรือ Ocean Planet ดวงแรก ๆ เลยนะที่เราค้นพบหรืออีกทฤษฎีหนึ่งก็คือมันอาจจะเป็นดาวเคราะห์น้ำแข็งที่ก่อตัวอยู่ห่างออกไปก่อน แล้วค่อยๆ เคลื่อนที่เข้ามาใกล้ดาวฤกษ์แม่มากขึ้นทีหลังก็ได้ ความน่าสนใจของ Gliese 581d เนี่ยมันไม่ได้หยุดอยู่แค่ในวงการวิทยาศาสตร์นะครับ ในปี 2009 เนี่ยมีโครงการที่ชื่อว่า Hello from Earth ครับ จัดโดยนิตยสาร Cosmos ของออสเตรเลีย เขาเปิดโอกาสให้ผู้คนจากทั่วโลกเลย ส่งข้อความสั้นๆ ไม่เกิน 160 ตัวอักษร เพื่อจะส่งโดยมีเป้าหมายหลักก็คือดาวเคราะห์ D นี่แหละ มีข้อความตั้งกว่า 25,000 ข้อความนะครับ มาจาก 195 ประเทศทั่วโลกเลย ถูกรวบรวมแล้วก็ส่งออกไปเป็นสัญญาณวิทยุกำลังสูง จากกล้องโทรทัศน์วิทยุที่แคนเบอร์ราออสเตรเลีย แม้ว่าเราจะไม่รู้หรอกนะครับว่ามีใครรอรับข้อความอยู่ที่ปลายทางหรือเปล่า และแม้ว่าสถานะของดาวเคราะห์ดวงนี้จะยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ก็ตาม แต่โครงการนี้เนี่ยมันก็สะท้อนถึงความใฝ่ฝัน ความหวัง แล้วก็ความพยายามของมนุษยชาติเรานะ ที่จะเอื้อมมือออกไปทักทายจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้ โดยสรุปแล้วนะครับ เรื่องราวของ Gliese 581d เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนบทเรียนที่สำคัญมากๆเลย ในการสำรวจอวกาศ จากจุดสูงสุดของความหวังในการค้นพบโลกใบที่ 2 กลายมาเป็นกรณีศึกษาที่ซับซ้อนมากๆ ถึงความท้าทายในการแยกแยะสัญญาณดาวเคราะห์ที่มันแผ่วเบามากๆ ออกจากสัญญาณรบกวนของดาวฤกษ์แม่ แม้ว่าสถานะของมันจะยังคงคลุมเครือนะครับ แต่การเดินทางของ Gliese 581d เนี่ยมันก็ได้ผลักดันให้วิทยาศาสตร์การค้นหาดาวเคราะห์นอกระบบ พัฒนาไปข้างหน้าอย่างมาก แล้วก็ยังคงเป็นเรื่องราวที่น่าติดตามต่อไปครับ ก็น่าสนใจนะครับว่า เทคโนโลยีในอนาคตเนี่ยทั้งกล้องโทรทัศน์อวกาศรุ่นใหม่ๆ หรือว่าเทคนิคการวิเคราะห์ข้อมูลที่มันฉลาดขึ้นเรื่อยๆเนี่ยจะสามารถไขปริศนาของ Gliese 581d แล้วก็ดาวเคราะห์ดวงอื่นๆที่อยู่ในสถานะคล้ายๆ กันนี้ได้หรือไม่ การติดตามความคืบหน้าในสาขานี้ต่อไปเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆเลยครับคำถามชวนคิดทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ ความยากลำบากในการยืนยันการมีอยู่จริงของดาวเคราะห์อย่าง Gliese 581d เนี่ยมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับธรรมชาติของการค้นพบทางวิทยาศาสตร์บ้าง แล้วมันส่งผลต่อมุมมองที่เรามีต่อการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกอย่างไร หรือในอีกแง่มุมหนึ่งนะครับ โครงการ Hello from Earth เนี่ยมันสะท้อนความปรารถนาลึกๆของมนุษย์ ที่จะไม่อยากรู้สึกโดดเดี่ยวในจักรวาลอันกว้างใหญ่นี้มากน้อยแค่ไหน ลองเก็บไปคิดกันดูนะครับสำหรับการเจาะลึกครั้งหน้า เราจะนำเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเรื่องมาสำรวจร่วมกัน หากมีข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะ หรือว่าอยากให้เราเจาะลึกเรื่องไหนเป็นพิเศษ ก็สามารถบอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ ยินดีมากๆครับ วันนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ สวัสดีครับ